ผ่านไปคู่แรกก็สนุกแล้วนะคะเดี๋ยวเราได้ชมกันต่อค่ะแต่ตอนนี้มาพบกับผู้สนับสนุนในคู่ที่สามก่อนค่ะซึ่งเป็นมวยรอบเวเบอร์ตราตุ๊กแกครั้งที่สี่เป็นการพบกันระหว่างเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งฝ่ายแดงพบกับซุปเปอร์แชมป์น้ำดื่มปิ่นทิพย์ฝ่ายน้ำเงินค่ะผู้สนับสนุนมีดังนี้นะคะ ท้องอืดปวดท้องขับลมใช้ยาธาตุจอมทอง ยาสมุนไพรจีนเกรกคูบำรุงร่างกายของอาจารย์ทศพรตาทิพย์ ยาน้ำมันกวางลุงหยดเดียวสดชื่น ลูกหมากรถยนต์ตองหนึ่งโดยบริษัทบางกอกออโต้พาร์ทจำกัด วันนี้มาเองค่ะคุณองอาจค่ะน้ำมันเครื่องจักรกลการเกษตรปตทค่ะยืนยันค่ะยืนยันของคุณภาพนะคะเครื่องยนต์อเนกประสงค์ฮิโนต้าค่ะผู้นำด้านเครื่องยนต์เกษตรต้องฮิโนต้าต้องมาพร้อมกันเลยนะคะรับประกันโดยเสี่ยโอลาน ยาหมองตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทา ใบตัดพญารัตคมจริงอึดจริงของจริงต้องพญารัตโดยเสี่ยออสคุณสมชายมานะวิทยาการ เวเบอร์คัลเลอร์สลิมกาวยาแนวสำหรับกระเบื้องแผ่นใหญ่พร้อมกันรายดำนะคะยาแนวกระเบื้องทุกครั้งบอกบอกช่างใช้เวเบอร์ตราตุ๊กแกค่ะ เมล็ดแตงโมตรา เอ็ม สิบหก มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านโชห่วยขอบพระคุณผู้สนับสนุนทุกท่านค่ะชมมวยบนเวทีกันเลยค่ะ
มาถึงมวยเบี้ยถูกครับ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง หก แปด สาม สี่ ตรงข้ามวัดออมเงินเขตสายไหมและอาหารนกหัวจุกสมาร์ทฮาร์ทมีสามสูตรก็ให้เลือก สูตรนกแข่งกล้วยหินมีพลังแข็งฤทธิ์สูตรเพิ่มพลังขยันร้องและสูตรเพิ่มภูมิต้านทานหาซื้อได้ที่ร้านขายอาหารสัตว์เลี้ยงทั่วไปประวัติเชิญครับ
มวยรอบเวเบอร์ตาตุ๊กแกครั้งที่สี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นะครับ เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งเอกพันธ์สมบูรณ์ทรัพย์ มาจากนครสวรรค์แปดสิบห้าครั้งชนะเจ็ดสิบห้าแพ้สิบ เป็นลูกศิษย์ของท่านพลตำรวจตรีดรเสวกกลิ่นหินชัยมีอาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อมาคุมบังเหียนอยู่หลังมุมแดงครับสู้กับซุปเปอร์แชมป์น้ำดื่มปิ่นทิพย์โคราชผู้สนับสนุนเยอะเลยครับป๋าลอหาเล่สากลชัยฉิมพีจากสอยิ่งเจริญการช่างผู้จำหน่ายรถตู้ป้ายแดงใหญ่ที่สุดในประเทศไทยกำนันบานเมืองแพร่ แล้วก็กำนันประเสริฐกำนันเกษมครับจากน้ำดื่มปิ่นทิพย์โคราชลุ้นอยู่หน้าจอครับ ผ่านสังเวียนเลือดมาแล้วแปดสิบครั้งจากขอนแก่นนะครับชนะห้าสิบสามแพ้สามสิบสองมีวิชัยราชานนท์ไปถอดมงคลพบอาจารย์องอาจคุณสมิงขาวเรียนเชิญครับ
ครับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณธวัชชัยทองฤทธิ์นะครับให้คะแนนก็มีพิจิตรพรหมคงทินพัฒน์เสือธนพัฒน์เสือแก้วอวยพรเขียวกุ้งนะครับก็ต้อง จริงๆแล้วมวยรอบเวเบอร์ตราตุ๊กแกเนี่ยนี่เป็นการชกกันใน สาย บี นะครับสาย บี เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งแกมีอยู่ห้าแต้มนะเข้ารอบแล้วล่ะในขณะที่ซุปเปอร์แชมป์ แพ้ครั้งชนะครั้งมีอยู่แค่สองแต้มวันนี้ถ้าชนะเข้ารอบทันทีแต่ว่าถ้าแพ้ก็คมเพชรเรียกลูกพระบาทจะเข้ารอบ ส่วนสาย เอ ครับท่านผู้ชมครับ นนทชัยสิทธิอิติสุกโตมีเจ็ดคะแนนเป็นที่หนึ่งในสาย เอ แล้วแต่ว่ามีอยู่สามคนมีอยู่สองคะแนนครับ สามคนนี้มีคนละสองคะแนนก็คือสิริมงคลสิทธิอนุภาพเทพสิทธินพุ่มพันม่วงกงจักรปอเปาอินนะครับ จะต้องเอาเข้ารอบหนึ่งคนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมีการจับสลากกันนะครับ เดี๋ยวในช่วง มวยชกนั้นสักครู่หนึ่งนะครับจะจับสลากว่าสิริมงคลเทพสุทินหรือว่ากงจักรใครจะได้เข้ารอบตามนนทชัยสิทธิอิติสุกโตเข้าไปนะครับ
มาเริ่มยกหนึ่งนะครับของเวเบอร์ น้ำเงินนี่หน้าตาคล้ายกับมวยมวยมวยญี่ปุ่นเลย น้ำเงินซุปเปอร์แชมป์นะครับซุปเปอร์แชมป์น้ำดื่มปิ่นทิพย์โคราช
นะ หน้าตาแกเข้าท่าดีนะเท่นะ
เออใช้ได้ใช้ได้ลูกเอ
อ่า
อ
นิ่งด้วยโอ้โหดูสิครับแม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบเล็กน้อยแต่ว่า
ฝ่าย
ก็อ่ะ
ฝ่ายแดง
โอ้ย
ฝ่ายแดงของอาจารย์สุรัตน์มาคุมเองมาคุมเองนี่
คนคนนี้เขาบอกไม่ดีไม่มา
อืมว่า
แต่ว่าเออไม่ใช่ไม่หมดไม่กลับนะ
ไม่ใช่ไม่ดีไม่โผล่ไม่ดีไม่โผล่
อ่าไม่ดีไม่
วันที่แล้วนี่ คนวิจารณ์ตรงข้ามนะ
โอ้ย
วิจารณ์หมดยกก่อนเดี๋ยวกลับมาคุยไหม
เออ
ติดต่อตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ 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 สมุนไพรจีนบำรุงร่างกายจิวเจิ้งปูเซินเจียวหนังนึกถึงปูเซินต้องจิวเจิ้ง ศูนย์ สอง หก แปด แปด สอง สาม สอง สี่ กาแฟวันแฟร์รับกาแฟสำหรับบัญชาจัดจำหน่ายโดยสามมั่งคั่งเป็นตัวแทนจำหน่าย ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง กาแฟวันแฟร์จุเริมต้องกล่องสีน้ำตาลยาหม่องตราเสือทาทุกเมื่อเพื่อบรรเทาใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออาการปวดบวมอักเสบอันเนื่องมาจากแมลงกัดต่อยและยาน้ำมันกวางลุงครับหยดเดียวสดชื่นบรรเทาอาการคัดจมูกวิงเวียนศีรษะยาน้ำมันกวางลุงใช้สูดดมทาบางตามคอและหน้าอกหยดเดียวสดชื่นติดตามชมยกต่อไปครับ
อ่ามันก็อย่างนี้นะคุณสมิงขาว
ว่า
มวยไม่เหมือนฟุตบอลนี่ถ้าแต้มเสมอกันไม่ใช่เตะใหม่เรียกว่าเตะลูกโทษ
อ่า ใช่ใช่
มวยจะมาชกกันใหม่แล้วก็วัดวัดลูกโทษด้วยการต่อยกันคนละหมัดนี่มันก็ไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ต้องวัดดวงวัดฝีมือแล้วต้องวัดดวงในที่สุดใครดวงดีก็ชนะไปเมื่อกี้นี้ขาวสะอาดไหมล่ะ
นี่ โอ้เรียบร้อยเลยขาวสะอาดไปแล้วก็เนี่ย
อ่า เทพสุทินพุ่มพันม่วง
โอ้โห
ตามเข้ารอบไป
ภูมิกับสุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงนี่โอ้ปลื้มปลื้มปลื้ม
ก็อย่างว่า ค่ายค่ายพุ่มพันม่วงกำลังดวงดี
เออฮอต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 
เออชั่วโมงนี้ต้องให้เขา
เออนาย
เออ
นายตำรวจที่รักของประชาชนโดยพันตำรวจเอก สุขทัศน์พุ่มพันธุ์ม่วงนี่ไม่ต้องห่วงเลยอัธยาศัยน่ารักตลอด แล้วก็รายการในศึกวันทรงชัยในวันที่สิบสี่ครบรอบสามสิบแปดปีของชีวิตการเป็นโปรโมเตอร์นะครับทักษิณเล็กสามเอปกรณ์น้องโอซุปเปอร์แบงค์เพชรทวีถนนชัยซุปเปอร์เล็กแล้วก็เปิดหัวโอ้โหสุดยอดเลยแสงมณีชกกับลูกนิมิตอย่างเงี้ยพระจันทร์ฉายกับช่อฟ้านี่เป็นคู่มวยที่ต้องยอมรับว่าสุดยอดและยิ่งใหญ่นะครับในวันที่สิบสี่
คนคนที่ไม่ได้เป็นขาประจำก็ต้องไปนะ
ต้องไปต้องไปโอ้โห
มวยอย่างนี้
เมื่อกี้ถามแฟนมวยบอกว่าโอ้โหล้นหลามแน่นอนเลย
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวนี้นี่ลาดเมืองก็ไปสบาย
อ่า โอ้ยสบาย
แอร์เย็นฉ่ำอ้าวมีโอ้โหมา
โอ้
โอ้โหแกมาดูดูครับทาง เต็งหนึ่ง สมละสมชื่อไหมเต็งหนึ่งในมวยมวยรอบนี้
ก็วันที่แล้วเนี่ยทางเล่นเอา
ฮะ
อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อเนี่ยโกรธนะโกรธนะ
ทำไมอ่ะ
หาว่าไปวิจารณ์ตรงข้ามได้ยังไงเออโมโห
อ๋อ
เพราะว่าตัวเองชนะคมเพชรเล็กอย่างขาดลอยเลยอ่ะ
ใช่
ทุกคนก็ฟันธงฟันธงว่าโอ้ยไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้ยโอ้ ยเรียบร้อยครับ นี่นะครับพูดไม่ทันขาดคำโดนหนักครับโดนสองชุด
โอ้โห ศอกศอกศอก
โดนเข่าก่อนแล้วไปโดนหมัดเก่า
เลิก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 
กรรมการธวัชชัยไม่ต้องนับแล้วครับโอ้เปลหมอมาหน่อยพร้อมๆกัน
โอ้โห โอ้โห
โดนโดนโดนจริงๆครับลูกนี้
โดนเจ็บด้วย
ถ้าตาภาพช้ามาเลยก็
โอ้โห
มาเลยครับมาดูดิมาวิเคราะห์กันโดนยังไง
โอ้โห
ก็เป็นอันว่าชนะเทคนิคน็อกเอาท์เอาไปในยกที่สองเสียงดังโชะนะครับท่านผู้ชม
โชเลยศอกศอกด้วยศอก
เดี๋ยวมีภาพช้ามาดูไหม
เอามามามา
รับ รางวัลพิเศษก่อนจากเวเบอร์หนึ่งหมื่นบาทโอ้โห
ไม่เหนื่อยเลยนี่
นี่มวยใหญ่ก็อย่างเงี้ยไม่เหนื่อยแต่เสี่ยงเดี๋ยวดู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 จังหวะนี่นะครับ
โอ้ เอาดู นี่เนี่ยลูกศอกลูก
ปากลูกเข่านี่ก็ทำท่าจะทิ้งตัวแล้วก็ศอกอีกทีหนึ่งตามไปเนี่ย
เข่าโอ้โห โอ้โห สามดอก
สามดอกชัดๆนะครับหนึ่งเข่าก็โอนแล้วศอกอีกทีหนึ่งโป้งดอกเนี้ยสุดท้ายนี่โอ้โห
เออ หามหามเลยนะเนี่ยคุณอาจหามเลยนะ
เออหาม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 อ่ะไม่เป็นไรครับจังหวะไม่ดีมีโอกาสแก้ตัวใหม่ก็ว่ากันไป
เออ เออ โอ้โห
นะครับ นี่คือการต่อสู้พักสักครู่ครับ